สวัสดีครับ ครั้งนี้เราก็จะมารีวิว Nxedge Style Evangelion หมายเลข 08 Beta ICC Version ครั้งนี้เราก็กลับมาอยู่กับลาย Nxedge Style อีกครั้งนะครับ หลังจากที่ผมเคยได้รีวิวตัวชิน EVA 02 ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ออกมาก่อนหน้าชิน EVA 02 นะครับ แต่ว่าผมเพิ่งจะได้เอามารีวิวนะครับ ก็สำหรับ 08 Beta ICC นี่นะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็เคยรีวิวตัว Revoltech ไปแล้วนะฮะ ใครยังไม่ดูก็คลิกที่ตัว i มุมขวาบนนี้ได้เลยนะครับสำหรับอันนี้ก็จะเป็นในลาย Nxedge Style นะครับ อย่างที่ทราบกันว่าก็จะมาในสไตล์ SD ที่มีจุดขยับสามารถขยับเล่นได้นะครับ ดีไซน์กล่องนะครับ กล่องก็จะเป็นตามสไตล์ของ Nxedge Style นะครับก็จะเป็น Windows เราสามารถส่องตัวสินค้าได้ ตรงนี้ก็จะเป็น Artwork จากตัวของเล่นนิดหน่อยนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็จะมีให้เห็นตัวอย่างการ action ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว Artwork จากของเล่นนะฮะ เป็นฉากที่เราได้เห็นกันในตัวอย่าง 10 นาทีนะฮะ มีเงาของพวก 42A อยู่ไกลๆด้วยนะฮะ ข้างกล่องอีกด้านก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็จะเป็น close up ใกล้ๆ ด้านบนกล่องก็จะเป็นโลโก้ Nxedge Style แบบนี้นะฮะ แล้วใต้กล่องก็จะเป็นอย่างนี้ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยดีกว่าครับ เมื่อแกะออกมาจากกล่องก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ ดูโดยรวมแล้วนี่ก็การลงสีคุณภาพสไตล์ Nxedge Style นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณกลางๆนะฮะ ไม่ได้หวือหวามาก ก็จะประมาณนี้นะฮะ สำหรับรอบๆนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ เนื่องจากมันเป็น SD ด้วยนะครับ ก็เลยทำให้การลงสีบางจุดอาจจะลำบากนิดนึง เดี๋ยวไปดูรายละเอียดใกล้ๆพร้อมกับจุดขยับกันเลยครับ ส่วนหัวนะครับทำออกมาได้ดีนะครับ ลงสีออกมาได้ค่อนข้างสวยเลยนะฮะ เหมือนกับในอนิเมะเลยนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ส่วนข้อต่อก็จะเป็นบอลจอยนะครับ สามารถขยับได้ค่อนข้างอิสระ เงยได้ถึงขนาดนี้นะฮะ แล้วก็ก้มได้ขนาดนี้สำหรับ detail ผ้าพันแผลที่ลำตัวก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็จะเป็นสีขาวล้วนเลยนะครับ ในส่วนลำตัวก็จะสามารถหมุนได้ 360 นะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้ แต่ไม่สามารถก้มแล้วก็เงยได้นะครับ ในส่วนของแขนที่เป็นเอกลักษณ์ของ 08 Beta ICC ตัวนี้นะฮะ จะต้องสามารถหมุนแขนไปได้ 360 องศารอบตัวใช่ไหมฮะ แต่ว่า Nxedge Style ตัวนี้ไม่สามารถทำได้นะครับ เขาทำติดมาสองข้างอย่างนี้เลยนะครับ ไม่สามารถหมุนได้ แต่ว่าต้นแขนสามารถหมุนขึ้นลงได้ 360 นะฮะ แล้วก็สามารถกางขึ้นได้ขนาดนี้ แล้วก็งอแขนได้เป็นรูปตัว L แบบนี้นะครับ เป็น Single Joint แล้วก็ในส่วนข้อมือนะครับ ข้อมือสามารถหมุนได้ 360 แต่ว่าไม่สามารถขยับตรงตัวหนีบนี้ได้นะครับ ก็จะหมุนได้แค่ตรงข้อมือนะ ในส่วนของขานะครับ ต้นขาสามารถกางได้ขนาดนี้ ยกไปข้างหน้าได้ขนาดนี้ ไปข้างหลังได้ขนาดนี้หัวเข่าเป็น single joint นะครับ งอได้ขนาดนี้ ส่วนข้อเท้าก็เป็น ball joint นะครับ สามารถงอได้ขนาดนี้ ขึ้นได้ขนาดนี้ แล้วก็หมุนได้ 360 นะฮะ แต่ว่าตรงปลายเท้าไม่สามารถขยับได้นะครับ เรื่องจุดขยับนี่ก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็น SD นะฮะเขาใส่มาได้เท่านี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะฮะ ส่วนของที่ให้มานะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ มีแค่ รางกระสุนทั้ง 4 อัน แล้วก็ฐานตามสไตล์ Nxedge Style นะฮะ ลองเทียบขนาดกับชิน 02 ในลาย Nxedge Style เหมือนกันจะออกมาประมาณนี้นะฮะ ตัว 08 สูงกว่านะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าตามข้อมูลจริงในหนังตัวไหนจะสูงกว่ากันนะครับ เพราะว่ายังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดออกมา แล้วก็ลาย figure ที่ออกมาทั้ง 2 ตัวในตอนนี้ก็มีแค่ Nxedge Style เนี่ยนะครับ ตัว Revoltech ชิน EVA 02 ก็ยังไม่ออกนะฮะแล้วก็ลองเอามาเทียบขนาดกับ Revoltech ดูนะครับ จะได้ประมาณนี้นะฮะ เล็กกว่าเท่านึงเลยนะครับ โดยรวมทั้งจุดขยับแล้วก็รายละเอียดแล้วก็ส่วนสูงก็จะประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปลอง action เล่นกันเลยดีกว่าครับว่าจะสามารถ pose ท่าอะไรได้บ้างนะฮะ ลอง pose ท่าตอนที่ต่อสู้กับพวก 42A ดูนะครับ จะได้ออกมาประมาณนี้นะฮะ พยายามที่สุดแล้วนะครับ น่าเสียดายตรงที่แขนมันหมุนไม่ได้แบบ 360 เหมือนตามในเรื่องนะฮะ มันก็จะติดอย่างนี้เลยนะครับ เราก็จะไม่สามารถหมุนองศาของแขนได้เลยนะฮะ ก็เป็นข้อเสียหลักเลยนะครับสำหรับตัวนี้ ส่วนหอไอเฟลนั่นก็มาจากคลิปตอนที่รีวิว Revoltech นะครับ อันเดียวกัน ลองเปลี่ยนเป็น action ท่าอื่นดูก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ ด้วยจุดขยับที่ค่อนข้างจะมีจำกัดนะฮะ เลยไม่ค่อยจะสามารถ pose ท่าอะไรได้เยอะแยะเท่าไหร่นะครับ ก็จะเห็นว่าท่า pose อันนี้มันก็ไม่ค่อยต่างจากท่าที่แล้วเท่าไหร่นะฮะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเจ้าตัวนี้นะฮะก็คือสามารถถอดปืนออกได้นะครับ ทีนี้เราก็จะสามารถทำสภาพตอนที่ยิงจนปืนพัง แล้วก็ปลดปืนออกแล้วก็ใช้มือเปล่าสู้ได้แล้วนะ อันนี้ก็จะ pose ไว้เป็นท่าตอนที่ใช้ขาคู่จัดการถีบพวก 42A นะครับสำหรับท่านี้นะครับก็จะเป็นท่า pose ตอนที่เขาเอาพวกคุณริสโกะที่อยู่ในเรือดำน้ำ DSRV ลงไปที่จุดลงจอดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเขาก็จะ standby อยู่ท่านี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Nxedge Style Evangelion หมายเลข 08 Beta ICC นะฮะ ถ้าเทียบกับราคาแล้วนะครับ เอามาสามารถเล่นแก้ขัดได้นะครับ แต่ว่าสำหรับผมรู้สึกว่ามันยังไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับ ทั้งจุดขยับเข้าใจว่ามันเป็น SD นะฮะแต่ว่าถ้าเทียบกับตัวชิน 02 ที่เคยรีวิวไป ตัวนี้จุดขยับค่อนข้างน้อยเลยนะครับ แบบเล่นได้ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะฮะที่สำคัญสุดเลยคือตัว 08 Beta ICC เนี่ยมันจำเป็นจะต้องหมุนแขน 360 องศาได้ตามเนื้อเรื่องใช่ไหมฮะ แต่ตัวนี้คือมันทำไม่ได้นะฮะ อันนี้คือน่าเสียดายมาก อย่างน้อยก็น่าจะทำมาให้มันทำได้สักหน่อยนะครับ จะได้เป็นการเพิ่มจุดขยับไปในตัวด้วยนะครับ แล้วก็ของแถมในกล่องก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ นอกจากรางกระสุน4เส้น แต่ถ้าเทียบกับราคาแล้วนะครับ มันก็สมราคานะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็ราคาไม่ได้แรงมากนะฮะ ใครเก็บ Nxedge Style อยู่แล้ว หรือว่าอยากจะมี EVA 08 Beta ICC ตัวนี้อยู่ในคอลเลกชันแล้วกำลังตามหาอยู่ว่าจะเก็บลายไหนนะครับ ก็เป็นอีกลายหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับ ถ้าเกิดว่างบน้อย แต่ถ้าเกิดว่ามีงบขึ้นไปอีกหน่อยเนี่ยผมแนะนำว่าเป็น Robot Tamashii ของ Bandai จะดีกว่านะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมขอให้คะแนนไปที่ 6 เต็ม 10 ครับ ค่อนข้างเฉยๆ มากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้เรียกว่าเล่นได้ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เลยนะ ข้อดีอย่างหนึ่งของตัวนี้ก็คือการลงสีนะฮะที่ลงสีออกมาค่อนข้างดีนะครับไม่ค่อยมีจุดที่เลอะเท่าไหร่เลยนะครับถึงตัวจะเล็กแต่ว่าการลงสีนี่ค่อนข้างโอเคเลยนะฮะประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวในครั้งนี้ คิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือว่าจะตามไปคุยกันที่แฟนเพจก็ได้สำหรับใครที่รอดูชินอีวาภาคใหม่อยู่เหมือนผมก็คอมเมนต์พูดคุยเมาส์มอยอะไรกันก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปตอบนะฮะคิดเห็นยังไงกับ figure ตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับหรือว่าจะติชมรายการก็ได้สำหรับใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันด้วยนะครับสำหรับรีวิวในครั้งนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ครับครั้งหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับครั้งนี้ก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่เสาร์หน้า สวัสดีครับ
愛あなたと二人、花あなたと二人、恋。